กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟชิงเงินล้านนะครับ บ้านเหล่าน้อยตำบลค้อวัง อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรในวันที่สองครับ จุดวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสุดท้ายนะครับ คิวจุดบั้งไฟเริ่ม สิบเอ็ด นาฬิกานะครับผม อ่าหาโมงเช้านักเรียนออกจากฐานเลยนะครับบั้งที่หนึ่งครับสู่บ่อถอยวงเล็บกุ้งเจริญทรัพย์นะครับบั้งที่สองเพชรหาสอบนะครับวงเล็บช้างนะครับบั้งที่สามหนุ่มโล่งขวดบวกมันนี่โฮมนะครับบั้งที่สี่โกวิทบวกตะวันเบิกฟ้านะครับบั้งที่ห้าเสือนอนกินนะครับบั้งที่หกเจนง บั้งที่หกนะครับผมเจนงไก่สดบั้งที่เจ็ดหมูหวานชาบูสองบั้งที่แปดล้านชาแปดแปดแปดนะครับบั้งที่เก้าสิงห์อุทุมพรบั้งที่สิบลูกชายลาสิบเอ็ดนครลินฟ้าสิบสองหมูหวานชาบูสาม สิบสามหลานชายเดียวสอง สิบสี่ถ้ำหยุ่นสิบห้าเจโพดำสิบหกเจอ้อสั่งลุยสิบเจ็ดน้องหวานบวกน้องหมวยสิบแปดอาจารย์คงบวกตั้งสั่งลุยสิบเก้าน้องอิมเมจยี่สิบแตงโมหวานยี่สิบเอ็ดหนุ่มถาดน้อยยี่สิบสอง สามเจยี่สิบสี่น้องดีเซลยี่สิบห้าชะอมทองยี่สิบหกจอกอฟาร์มบวกดิวเทวดา ยี่สิบหกกะตายกะรอกน้อยนะครับยี่สิบเจ็ด เหินฟ้านะครับยี่สิบแปดหมูหวานชาบูซีนะครับยี่สิบเก้าซองดูฮีบวกไล่สิริจิตนะครับสามสิบจันดีสองนะครับผมปิดงานบั้งไฟลานลานหงเหินนะครับผมหน้าแปดนะครับผมรางวัลที่หนึ่งชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับห้าแสนบาทนะครับรางวัลชนะเลิศอันดับสองนะครับสองแสนบาท ลำดับสาม หนึ่งแสนบาทลำดับสี่ เจ็ดหมื่นบาทลำดับที่ห้า ห้าหมื่นบาทนะครับ รางวัลอันดับเลิศ ชนะเลิศอันดับห้าถึงสิบเอ้ยหกถึงสิบ มีรางวัลละ สามหมื่น นะครับตุลาการไอแกแดเมืองมหาสิมงคลศรีเลดาแทนนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนมัดเดาลุงหลอดก็มีให้พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผมติ๊กสีแดงจึงคืงนะครับผมเป็นความชอบส่วนโตนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนโตครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับซื้อสิแปลกๆนะครับที่ลุงหลอด หูจักมักคุ้นกะมีแค่นาครลินฟ้านะครับแล้วก็ถ้ำยุ่นแล้วก็ กะลอกหน่อยเท่านั้นครับสามบังสามมัดเดาของลุงหลอดแค่นั้นครับนอกนั้นลุงหลอดบ่รู้จักท่อใดนะครับผมอ่าหมูหวานชาบูกะจักเป็นของไผ่แน่นะครับผมหรืออาจจะเป็นของไผ่สีทองกับโบโหนะครับเจอ้อสั่งลุยยังสีนะครับผมอาจารย์คงบวกตั้งสั่งลุยยังสีครับน้องน้ำหวานบวกน้องหมวยนี่ครับ จักแม่นยังนะครับน้องดีเซลยังสีครับชาอมทองนะครับนุ่มถาดน้อยยังสีนะครับแตงโมหวานยังสีครับน้องอิมเมจนี่นะครับเอาแล้วแต่เธอสิใส่เข้าไปนะ อันนี้เล่นละเชียร์ละปวดหัวนำนะครับผมเอ่อเฮ็ดให้เฮาอ่ากะบ่ถือจักบังใดแน่นะครับผมจักของไผเป็นของไผมุนอุ่ยปุยนะครับผมอ่าผู้ใดไปขอให้โชคให้หมานขอให้หวานเจี๊ยบๆครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ